สุดสั่งสองประกาศไม่ต้อเงินจะต้องหลังเลยพาเแม่ได้จากทุอ๋อพี่น้องเลยแบบนี้เนาะโอ้ให้ทางน้องดาวด้วบบนี้พี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณทางแม่จะดีเพิ่มเนาะอ่าเป็นแม่ฮักของน้องดาวนั่นแหละพี่น้องเลยอ่าเพิ่มอ่าเมตตาสงสารก็ทางครอบครัวของน้องดาวพ่อยพี่น้องเลยอ่อจะไหนก็ฝากทางน้องดาวขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่จะดีเพิ่มเนาะโดยขอบคุณด้อทางแม่ที่รื่องงานมาให้ เธอสาทูนะโดยสบายดีพ่อยพี่น้องกระกรบสบายดีพ่อยพี่น้องกันเบิร์ตสุขูมสุขคนพี่น้องเลยเนาะโดยการยินดีตอนหับเข่าสูช่องน้องไายหลาคือเก้าพ่อยพี่น้องเลยกลับมาพบพ่อพกับน้องไายหลาในตอนนี้พี่น้องเลยเนาะ ากะากำลังเนินการที่วิ่งงานพี่น้องเลยาทางนี้ก็ได้ครกำมือน,นี่เนะาะกะได้รับข่าวดีก็หายพี่น้องเลยมีทางผู้ใหญ่จะดีเพิ่นเนะาะฝากเงินบางตามาตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเลยมานะอันทางหานำหาเบาเตียงเนาะทางเบาเตียงเพิ่นกะมามอบใหท้ทางพ่อแห้กะน้องหลักก็ได้ซื้ออัน ย่างพี่น้องเลยหลักล้านเนาะทังคือมีทางแม่เป็นให้ซื้อหลักล้านหลักล้านเอาไปอันตั้งกอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องอยู่ทางเฮือนน้องดาวเพื่อนทางแม่ใจดีฝนฝากเงินมาให้ว่าซื้อหลักล้านไปพี่น้องเด้๋ยวเอาไปเบิ่งไปซ่อมแล้กันให้พี่น้องเลยแล้วก็ไปเบิ่งหลักล้านกันเลยเนาะว่ามีครบหรือบ่อว่านี่กับสั่งน้ำเจ๊กึมเพื่อนให้พี่น้องเลยเพื่อน เดี๋ยวมาไห้เนาะเพิ่นมีบอลมาไห้เพิ่นก็เลยเดี๋ยวมาไห้ไปเพี่น้องเลยกล่าวเงินให้เพิ่นไปเพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะตอนนี้กำลังเริ่มอีสเวียนงานไปเพี่น้องเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปน้องเบิ่งเขาน้องใสดทองก่อนโดยสบายดีน้องใสดทองโดยสดีโอ้ยคิดเดียวสบายดีไปทางอื่นที่ทองเนาะคิดว่าเห็นกันนี่ละ ออโอ้พี่น้องเลยเริ่มกอเนาะทางนี้ก็ได้โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอากอไว้ใช่ท้องกอแล้วตัวนี้แล้วเดี๋ยว่วนไปหับเครืองอุปกรณ์หับอ่าอุปกรณ์เข้ามาใหมไว้พี่น้องเลยอ ตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนสาวบัวอยู่เนาะแล้มาทันไปทางไหนพอไปพี่น้องไยโอ้ทางน้องไขดาวเหาโอ้สบายดีพอสบายดีโอ้นงอ้อยสบายดีน้องดาวสบายดีบอลเล่ น้องดาวจับเอาไว้เวีนยังคือโอ้โีเวียก็ยังมาเลี้ยนเนาะดึงเก้อนแต่ละคนหายี่น้องไงเนาะ ยำเขาอ่ากับสู้กับเวียกกับงานลุยโอเคยังไงโอ้ยเป็นยังไงบ่อเละอันที่ว่าน้องล่าถามมื้อนั้นอันยังไงได้ข่าวข่าวอยู่บ่เพิ่นว่าจังไงเฮ้ยังเลยเพิ่นบริวายังบ่โอ้คือทางนี้กัการ่าอ่านเพิ่นให้แต่งให้คอกับประมาณเดือนไหนนะเด้ริบสองงวเดือนนี้อะ บมจักท evet ี่แต่หาเงินเก็บไปก่อนเนาะโอเคโอเคไปพี่น้องเลยต่อสู้หาเงินเก็บไปต่อสู่เนาะโอ้ยต่อสู่ฝ่เงินไปพี่น้องเลยอ่าแต่ไหนก็จะสู่ว่าแหละทำมาแบบเงินนะครับอันภารกิจไปพี่น้องเลยเนาะหาเงินแต่งเมียสุดยอด

เทชตฉันแด้นี่เนาะอือคนน่ะทางไิตาลาอยู่คักแท้นี่สวัสดีฮอิตาลโอ้จ้าเหตช่านอยู่ยังคักใส่ไงิุดแกงปักไฟใส่ไงผุดแกงปักไฟอยู่บ่โอ้ยปักไฟเฟ่บ่ โอ้โตพี่น้องเลยคนน่ะเอาหลักล้านมมาใส่แล้วบ่นี่อโอ้ไปพีน่น้องเดียวอ่า้น้องดาฟ้าออกไปเบิ่งหลักล้านก่อนไปเฝอเอาไปเบิ่งน้ำกันไปพี่น้องเลยต,ต,ต,ตัวนี้ก็ใส่ตัวใหม่ตัวใหม่เลยเนาะตัวนี้เอามาแล้วพี่น้องเลยเอามามาเลยใส่ลองเลยอลองลองก่ว่ามันเขเมแ็งเกล็ดไปไหนอ่าโอเคโอเค,เคอยูมันยุดขอบเลยยึดขอบบ่ โอ้น้องหลา่าพูดวิธีประกอบยังไงไปเดาชวนนะสั่งมาแต่ประเทศไทยมาแต่ฝั่งไทยบ่างเอะนี้มาถึงสะพารเลยสังส่งสั่งมาถึงสะพานไปเดี๋ยวไปเบิง่งนตะพูนก่อนไปพี่น้องเลยเนาะแล้วก็อ่าทั้งหมดชื่อทนายฝะเบิร์ทั้งหมดนี่นะสิบพันห้าร้อยโอ้สิบพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวคุยใหญ่เป็นเมเป็นผากมากะเก้าพัน เก่าพันพอตื่นเฉยพันห่าพตื่นเฉยพันโอเคโอเคดีแล้วเนาะมันจังได้ของดีแน่ก็เลยตื่นมาเลยเป็นของใหม่ตะกี้ว่าจะซื้อของมือสองหมดของมือสองกับแพงแพงโผล่พอเนาะก็เลยสั่งมาทะุ่กเลยอืมสั่งไปโอเคโอเคขให้นั่งเลยไปเลี้ยวไปเบิ่งข้างนอกก่อนไปพี่น้องเลยใส่มีทั้งเบิดจากงานเนาะอันนี้ก็เข้ามาแล้วคู่หนึ่ง ไอเสือทองมาบืนี่กอนเสือทองไอเสือทงนงดาวใส่นองดาวเด้มันดีกอนพีนองเลยเล้วก็เนาะโอ้โทกองยิงเทงยูน่เบิร์อันนี้ใสนองดาวเด้เอ้ยเนมาแล้ว่รเ่นบี้มันอ่ซบซบอตเดีอเวเราตั้งอือต่อซบเลยตอซบเอาเนาะสวยไเลย อันนี้เพื่อนว่ามีทางแม่เจดีเพื่อนฝากมาให้ว่าเอาไปอันลุยทางเฮือนองดาวได้นี่บอกเพื่อนเขาเพื่นเลยเอาไปส่งเลยเพื่อนก็ไปจักบนส่งนะแม่เอาไปลุยอยู่เฮือนองดาวพ่อยเ่็นน้องเลยเอาเอาเอาจังไรลองดูดาวประกอบบงดูสวยทองรับแค่แบบใดลองประกอบบงดูนะเพราะว่ารุ่นนี้แบบบุกขี้การพอยเป็นน้องกับตัวนั้นเนาะเอาเอาลองลองลอง บมีมีตัวตีนเจ็ดมันเอามาใส่แม่ต่อครัาใส่ดูตัวช้างเออ่ด็กได้นะมีตะขอตัวนี้นะมันตอนค้นที่แรกน้องหลางงเลยมันเป็นแบบได้ก่อนโม่เคยประกอบเอางดูมันจะหน้าตาเป็นแบบใดว่าจะให้เบิึงตัวนั้นกับแบบหาขักวันไดนเนาะว่าเบึนคือว่ากาดใหม่กาดอีย่างใส đấy cả, các bố nhìn bố đầy mà nè, con này, nhàประกอบ kiểu đầyระบบ yunie đấy, nó, bên như bao thời gian, này yunie nó cứ chi ngày coi cao gì đi, bỏ phun như ประมาณจักอันเท่านี้สามอันโอ้สอันวะสมอันสุดประมาณสาสุดสามอันสอันสุดมีชิปอันสาุดมีิอันโอ้อันนี้อ่าสามอันเนาะไปพี่น้องน้องละเอิมาสามคู่ คือกัมนั่นแหละเนะาะระวังจังจดิงดิเอาเอาประกอบยังมาท่านเบิร์ตไ,ไปไม่เอาเลยเอาตัวนี้กว้างกว่าบเราตัวนี้มันชิกว้างกว่าเนาะน้องเไยคักหักหักไปสิโอ้ย,อยพอดีไปเห็นเรื่ององดาวนี่จุดจัดคักเลยอันนี้ นี่ทางแม่เ no, ป okay. well, yeah. ็นซื้อมาให้ซื้ออะรอเตลี่ยนผนว่างไงเปลี่ยนผไม้โอ้โอ้จะให้อันอเตียงบ่อแก่เมื่อไหี่โอ้ดีดีแก่โอป้าไปญู่พุ่นแล้วเนาะโดยโดยรอถ่ายผลรถผลเนแนวสั่งโรงงานอย่างพิ่นเลยมาส่งอย่นี่แืมแล้วเนาะนี่แต่รอเตลี่ยงเนาะเตียงนัน อ่าเป็นแกมเมื่อส่งพลอยพี่น้องเลยใส่ใส่ใส่ไปก่อนนี๋ยวจะใส่ไปก่อนเนาะว่าทั้งนี้ก็ว่าให้เพื่อนน้องดาวก็ะเจดเอาไว้เตะเพือนลงดาวเนาะเอาเอาเอาก็ชื่อไม่ใส่เลยแมนใส่ใส่ก็ได้เบิร์ดเนาะเบิร์ดอ๋องดูน้องดาวเป็นเด่นี่บ่เดี๋ยวเบิึงก่อนเฮ้ยถึงได้มันเงียงมันเงียง Oh, ally, oh. ede, pues humans, curry curry? เลยครับของมาี่น้องเลยโอ้เท้ามือใหญ่เจี๋ดีเส้นลุ่นก็พุณนในลายเนาะหาดีใจคอยพี่น้องเลยปัดที่นี่สายเป็นตาแน่นอยู่บ่ขึ้นโน้ตแล้วโอ้ร้องขึ้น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 ขึ้นจะได้มวยอันเหยียบตีมันมวยอันเหยียบเนาะรุ่นนี่ี่น้องเลยมันจีมีแบบรุ่นตะก่อจับเทงแต่มันมวยมีแผ่นเหยีบยีได้มาตัวทอง โอ้ยเชียวได้เ่อเลยอ้าโตกระดาน้อกระดาน้งอะยงามเอาอาวอบาดที่ดีมอาลงมาลงมาเถืทอมเอาลงมาก่อนโอ้ยโดนเลยแขนแขนหลินก้ามเหอ่เห็นลินก้ามว่าวนนั่นว่า <laughs> Phần nó tango, <laughs> à, mọi người biết, và việt lựa gắn. A đi lắm đặt chân kìa ngang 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 เก้าพันบาทเนาะพอไปพี่น้องกาทั้งหมดเรือซื้อลักล่านกประมาณสิบพันห้ารพี่น้องเลยทางพอตื่นใส่พันห้าโอ้โหพอจะได้ของดีเนาะ้องตื่นมาพอไปพี่น้องเลยเอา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 สื่อแบบองธรรมดาสุดกับเก้าพันเลยมนแล้วพอจะได้ของดีก็เทินด้วย ซื no ้อใหม่เลยเอาของใหม่เลยของใหม่เลยเนาะของตัวมันอ่าแน่นอนนั่นแหละตัวมันแน่นนามันก็ฉีบเอเพยไว้รุ่นนี้กับขากูเนาะคักแบบคนละแบบพี่น้องเลยอีกตันตัวหนึ่งเบาเงาว่าซื้อให้ตอนกูตอนนั้นแมนนั่นเนาะเบาเงาเป็นซื้อให้ตั้งแต่ท้ใ้โมบ้านใชายบุญเนาะได้ปีหนึ่งแล้วมีเมย์อยู่ประเทศออสเตรเลียโอ้ยนนี้กับโมลุงบุญลุงคุณเพม่อนดอกเนาะเพม่อนซื้อให้ยขอยพี่น้องเลย ตัวจะหาเงินได้ซื้อนี่ก็โอ้มาเหมืนง่ายเลยเนาะตัวนั้นแปดพันเก้าพันตัวนั้นให้ราคาตัวนั้นบ่อถ้าไรตัวนั้นมันสั่งคนละบัวบ่นนะแมนบอกยาวกับบัวเมญวาโทษโทษทั้งคนดอกเพราะว่าราคาสินค้าแต่ระเบมันบก้นคือการแต่ตัวนั้นมันได้เต็มระบบแล้วตัวนั้นเนาะมีแผ่นเหยียบตัวนี้นั้นที่มีแผ่นเหยียบตันนี่ต่อเกาะดึงสองหมื่นสามตัวนั้นสองหมื่นสามบอตัวนั้นโอ้โหคนสั่งใช่เนาะ เนูบอปินยาบอปน่ะนี่ยอันนี้ก็เลยเลยไปเพิ่งเข้าไปในในเฟซเห็นเห็นเลยเลยเลยสั่งสั่งสั่งสาขาหมกลองเบิ้งสั่งลองเบิ้งขึ้นว่าเพิ่นสิบ่มาใหอยขึ้นว่าสิบ่ได้และมามล赖ว่าเพิ่นน้ำมาให้เนาะน้ำมาหอโอ้เลยก็ถือว่าเป็นโชคเป็นโชคดีเนาะพี่น้องเลยอ่ะจากในกาบันนี้เนาะฝากทางฟอแลในก็น้องดาวน้องตีทองพี่น้องเลยฝากขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพื่อนเนาะทางแม่ใหญ่ ไม่หักของน้องดาวพี่น้องเลยาที่เพิ่นได้ซื้อเสื้อผ้าให้น้องดาวมื่อนั้นคนเก่าคนเดิมแม่นบ่พอๆาชิแม่นอยู่เนาะพีคนเมื่อนั่นละเนาะอาจจะได้ก็ฝากทางพ่อบุญกับคุณทางวันใหญ่เจดีย์เพื่อนเองโดยเจดีย์ที่ทางต่างประเทศที่ซื้อล่ามมาให้โดนใส่ใส่ในหลายๆอย่างงานตัวผมมีอย่างนี้เลยต้องดีๆใจเลย ขอขอบคุณขอบคุณให้แม่จนมีแต่ความคิดจะได้ค้องไข่บวมมีฝากกระนาชินได้ขอให้ได้ดังคนเราหลุดโคตรในมงคลบวมให้แม่จนเงินใส่เงินใส่ขอให้มีผู้เสด็จเป็นแม่เด้อคุนเนื้อก็มีผู้เสด็จสั่งสองปากขาวไม่ต่าเงินแต่ต้องหลังเลยพาแม่ได้ซาธุ่ะพี่น้องค์เงินแบบนี้เนาะโอ้ให้ทางน้องดาวแบบนี้พี่น้องค์เงขอบคุณขอบคุณทางแม่จะดีเฟื่อนเนาะอ่าเป็นแม่ฮักของน้องดาวนั่นแหละพี่น้องคเงิน อ่เพนเมตตาสงสารกะทางรอบครัวของนองดาวพ่อยพี่น้องเลยอาจะไหนก็ฝากทางนองดาวขอบคุณขอบคุณทางพ่อใหญ่จะดีเพื่อนเนาะโดยเหงานให้แิสดอมวรับาหาด้อให้่ดดีมีแหงงดบ่อยครับเร่อทเท่าัั้จอซาธูเนาะพี่น้องเลย่ะมาที่นี่พี่น้องเนาะ น้องฉลาดก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางวู้ใชีจดีเพื่นใลายเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็น้องฉลาดไปแล้วพี่น้องเลยโดยสบายดีพ่อยพี่น้องกันเบิดสุขูสุขคนพี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีเดอ้อสบายดี